คำเตือน หากวิดีโอของผมมีความภาพแตกไม่คมชัด ท่านผู้ชมและท่านผู้ดูทุกท่านสามารถปรับความชัดเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เลย ก็ขออภัยสำหรับความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับ map Anime Raid นั่นเอง ซึ่งเป็น map ใหม่ที่ผมไปเจอยูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาเล่นมาแล้วแบบ เอ้ย map มันน่าสนใจก็เลยเข้ามาเล่นตาม อืม นั่นแหละ โอ้ lag ๆฮะ คือเซิร์ฟนี้เนี่ย ไม่เซิร์ฟนี้สิ map นี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีเซิร์ฟ V เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะ lag ๆหน่อย เพราะว่าคนในเซิร์ฟมันก็จะค่อนข้างเยอะเลย อะไรขึ้นหน้าจอเนี่ย โอเค ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานมาก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับฝน เออ ฝนตกแบบทั้งวันทั้งคืนเลย คือนานๆทีแม่งจะหยุดตกอย่างเงี้ย โอเค ตัวละครเนี่ยมันมีแจกอยู่สามตัวต้นเกม ซึ่งโอเคแหละ มีนารูโตะแจกก็โอเคละ มีซาสึเกะด้วย อุ้ย ดีนะ map ดี map ดี map ดี แม่งแจกตัวจากนารูโตะทั้งสองตัวเนี่ย โคตรเฟี้ยว นี่คืออะไร คือที่ใส่โค้ดอยู่ไหนวะ กูพยายามหาอยู่นะ แม่งหาไม่เจอเนี่ย ปกติมันควรจะมีแบบบอกป่ะ คือส่วนมากอะโค้ดมันจะมีแบบ เอ็น พี ซี ใส่ในโค้ดประมาณเนี้ย เออ มัน มันต้องมีดิวะ ไม่มีเหรอ หามาอย่างยาวนาน ไม่เจอ สรุปมันอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย กูกดตั้งค่าแม่งก็จบละ แม่งเดินวนทั่วแมปเลย โอเค ขอใส่โค้ดก่อนแล้วกัน ผมไปก๊อปโค้ดมาแล้วนะ อืม โอเคครับ ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการใส่โค้ดครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้ที่สุ่มรีโลมา ไม่ใช่สุ่มรีโลดิ ที่สุ่มตู้มาเยอะเลย ก็ประเดิมเลยไหม เห็นเขาว่าอูซุยเนี่ยเก่ง แต่เก่งจริงไหม ไม่รู้ จะสุ่มไปก่อน คือผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแมปนี้เลยครับ คือเห็นคนเล่นก็จริงนะ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวละครไหนเก่ง ตัวละครไหน meta ตัวละครไหนแบบอะไรยังไงอ่ะ ไม่รู้เรื่องส้นตีนอะไรเลยครับ โกคูอ่ะ เอ้ยแต่โมเดลสวยนะ เออ ถ้าเป็นเล่นไป ผมชอบโมเดลอย่างเงี้ยเหลี่ยมๆ มันดูแบบดู Roblox อ่ะ พอโมเดลมันดูแบบ มัน มัน มันดูขยับเคลื่อนไหวมากเกินไป ผมรู้สึกแบบแปลกๆอ่ะ อาจจะเพราะเราไม่ชินด้วยแหละ เออ มันมีแบบบอกไหมว่าแบบ เอ้ย แอนิเมชันอย่างนี้ได้ตัวแบบรุ้งอะไรประมาณเนี้ย มันมีบอกไหม หรือแบบไม่มีเลยก็แค่แบบเป็นสีอย่างนี้เหมือนกันทุก roll เกี่ยวไหม หรือแบบ เอ้ย แสงต้องเป็นสีรุ้งนะถึงจะได้ตัว mythic แสงต้องเป็นสีนั่นสีนู้นสีนี้ต้องหมุนประมาณนั้นประมาณนี้ถึงจะได้ตัวแบบมิโต mythic มีบอกไหม อันนี้คือไม่รู้ ไม่ ไม่รู้เรื่องเลยเลย แต่ที่แน่ๆคือแอนิเมชันเนี่ยค่อนข้างดี อืม ใช่ ผมรู้สึกว่าดูเพลินดีนะแอนิเมชันอย่างเงี้ย อุ้ย บูมา ไม่เดี๋ยวนะ คือในแนว Tower Defense อะบูมาเป็นตัวปั๊มเงิน แต่นี่ไม่ใช่แนว Tower Defense นะ มันเป็นแนวแบบ เหมือน Cookie Run อะเออ แล้วบูมามีประโยชน์อะไรวะ เอามา buff ทีมเหรอ หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแบบคล้ายๆ Cookie Run Kingdom ครับ ซึ่งก็พอดีเลยว่าผมเพิ่งลบ Cookie Run Kingdom ไป เกลือชิบหาย ก็มาเกมนี้เลย ไม่รู้นะว่ามันจะสนุกถูกใจผมหรือเปล่า แต่ก็หวังว่ามันจะสนุก แต่กูสุ่มมานี่กูไม่ได้แบบอะไรเลยเลย เหมือนการันตีแล้วปะอ่าใช่ roll นี้น่าจะเป็นการันตี legend ครับ ได้โนบาระมา ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า แต่เป็น legend ก็ก็ยังดีกว่า mythic เอ้ย mythic เหี้ยอะไรก็ดีกว่า epic เออ กูจะได้ไหมเนี่ย คือจากที่ผมไปดูมานะ เขาบอกว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่ค่อนข้างเกลือการสุ่มการสุ่มตู้เลย เขาบอกว่าถ้าไม่โดนการันตีนี่คือแบบ mythic ออกยากมาก จริงไหมอันนี้ไม่รู้ แต่เพชรเราไม่พอการันตี เพราะฉะนั้นอย่าการันตีเลยนะครับ ใช่ไหม มันการันตีที่สามร้อย roll อ่ะ เออ มันสามร้อยครั้งอ่ะ การันตีหนึ่ง mythic ซึ่งครั้งหนึ่งมันสุ่มหกหนึ่ง roll คือสิบครั้งใช้หกร้อยโอ้สิบแปดก็คือหมื่นแปดใช่ไหมเอ้ยก็ ก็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 เยอะก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ แต่ต้องไปรู้ว่าในเกมนี้นะมันฟาร์มของอะไรยังไง ถ้าเป็นไปได้ อยากหาข้อมูลเกี่ยวกับเกมนี้เพิ่มเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าถ้ามาเล่นเลยโดยที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยอาจจะสนุกกว่าหรือเปล่า ใช่ แล้วตอนนี้กูเริ่มคิดแล้วว่าทำไมกูไม่ข้ามแอนิเมชัน คือมันข้ามได้นะ แต่ผมแบบ คือตอนนี้นะเหมือนผมพยายามจะหาว่า การได้ตัวละคร mythic หรือตัวละครเกลือพวกนี้เนี่ยแอนิเมชันมันต่างกันหรือเปล่า ผมพยายามดูอยู่ว่ามันต่างกันไหม ซึ่งจากที่เห็นเนี่ย ตอนได้ไอ้ legend แม่งไม่ต่างเหี้ยอะไรกันเลย โอ้เนี่ยได้ legend แล้ว ก็ skip บ่อยขึ้น เออเพราะรู้สึกว่าเออดูไปก็เสียเวลา เทนเงินเนี่ยเหมือนเป็นตัวละครที่เก่ง แล้วก็ถ้าได้มาเราต้องไปสุ่ม trade ให้มันด้วยนะ เพราะว่าเรามี trade ที่ในการใส่โค้ดอยู่เยอะเลย น่าจะร้อยกว่าเลยมั้ง เออเยอะเยอะมากเยอะมาก เป็นเกมที่แจกเยอะมาก ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นเหมือน Anime Ranger หรือเปล่าที่แม่งแบบ อู้ได้แล้ว เอ้ย ไม่ยากนี่หว่า โถ คือเกมนี้เนี่ยแจกโค้ดเยอะมากครับ อืม ได้ของเยอะด้วย ผมเลยกลัวว่ามันจะเป็นเหมือน Ranger หรือเปล่าที่ในอนาคตของมันจะเฟ้อ ก็แอบกลัวๆอยู่ เพราะว่า อ่าอนิเมะแนวนี้เนี่ย ผมเพิ่งเห็นเกมนี้ทำเป็นเกมแรก เออ ยังไม่เคยเห็นใครเอามาทำแนวนี้เลย ส่วนมากก็เป็นแนว Tower Defense สักเกือบทั้งหมด แปลกๆหน่อยก็มีแบบ เอ่อ อะไรนะ คล้ายๆของอนิเมะ เอ่อ Dimension เออ ที่แบบเป็นตัวละครไปไล่ตีมอนใน map ประมาณนั้นเออ นั่นก็สนุก แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือ Ranger ที่แบบปล่อยมอนไปเหมือนคล้ายๆ LINE Rangers อันนี้นั่นก็เหมือน Cookie Run Kingdom ซึ่งก็ น่าสนใจนะ เออ ยอมรับว่าน่าสนใจมาก แต่ต้องไปดูในตัวเกมว่ามันจะสนุกแค่ไหน แต่ตอนนี้เนี่ย กูเริ่มมีปัญหากับตรงนี้ละ โอเค ตัวละครก็ อ๋อ อ๋อ คือมันจะ ถ้าสมมติได้ตัวซ้ำคือมันจะไม่นับใช่ไหมอ๋อ จะกลายเป็นเซฟอัพดาว โอเค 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 ก็เหมือนคุกกี้รันครับ อืมอืม น่าจะมีของใส่ด้วยแหละ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเป็นเกมแนวเนี้ย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือของใส่ เออ มัน มันจำเป็นมาก ไม่รู้ว่ามันจะมีแบบ อ่า ที่อัพสกง อัพ skill ด้วยไหมนะ เออ แต่เห็นว่าอัพเลเวลมีอยู่ โนบาระ โอ้ หมดแล้วฮะ เออ มันเปลี่ยนทีมยังไงวะ เออเช็ด อะไรวะเนี่ย อะไรมาขึ้นเยอะแยะไม่รู้อะ โอเค ไหนๆเราก็สุ่มตัวละครได้ตัวละครระดับมิสกติกมาแล้ว ก็สุ่ม trade ก็แน่นอนว่าเราต้องการ trade รุ้ง มันมีสูงสุดถึง trade แดงเลยเหรอฮู้แต่รุ้งก็พอละ ผมกลัวว่าสุ่มไปแล้วหาแดงแล้วมันจะไม่เจอ มันจะเสีย reroll ฟรีนะ เพราะตัวละคร ไม่ใช่ตัวละครสิ เพราะเกมแนวนี้เนี่ยมันใช้หลายตัวละครครับ อะไรวะนะ อ๋อแบบทองก็ใช้สาระ ใครก็เอาทองกัน อืม ไม่เอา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  เขาจะเอารุ้งน้อง เออ ขั้นต่ำต้องรุ้งอ่ะ เออ ใครก็เอาสิ เอ้ย ได้ละ ได้ง่ายจัง บัฟอะไรอ่ะ เออ โอ้ โอกาสออกก็ไม่ได้น้อยนะ บวกอะไรไม่รู้ เห็นแต่ เอ่อ สี่ ดี คืออะไรวะ cooldown ป่ะ เออ บวก cooldown เอ้ย ลด cooldown ใช่แหละ เออ ใช่แหละ บน เอ้ย มันไม่แย่นะ เออ คือผมตอนแรกตกใจนึกว่าแบบ เอ่อ buff หายากสุดจะเป็นแบบพวกแบบบวก damage ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณเนี้ย เออ ไม่ใช่แฮะ ยังไม่ทันได้เล่นเลยครับ เกมอัปเดตแล้ว ก็ เร็วดีแฮะ เออ ตอนที่ผมเล่นคือมันเป็นวันสุดท้ายพอดีไง เพราะฉะนั้นก็ใส่โค้ด ผมไปก๊อปโค้ดไปแล้ว มันจะมีแค่สามโค้ดนะที่เป็นโค้ดใหม่ อืม เสร็จเลย คือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเล่นในมือถือหรือเปล่า ผมรู้สึกว่ามันเกมมันแบบดูช้าๆ อืดๆ หน่วงๆอ่ะ เออ ประมาณนั้น ไม่รู้ว่า เอ้ย ลูกอมเหรอ อ๋อ อะไรวะ อ๋อ ฮาโลวีนไง เออ ใช่ เหมือนจะมี อีเวนต์ครับ ฮาโลวีน โอ้ ได้ reroll สวยเลยเนี่ย ของดี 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 มีร้อยห้าสิบอัน โอเค คือมันจะมีอีเวนต์อยู่ครับ ซึ่งไอแต้มที่เราได้เมื่อกี้ มันก็ไปแลกไอ้นั่นนั่นแหละ ตัวละครอะไรต่างๆในอีเวนต์ ส่วนตู้เป็นอีกิต เก่งปะ ไม่รู้ แต่ชอบ คือ ตั้งแต่ เอ่อ มันอัปเดตผมก็ไม่ได้ไปศึกษาเลยนะว่ามันแบบอะไรยังไงตัวไหนเก่ง ไม่ ไม่ meta ไม่ meta ไม่ได้ศึกษาเลยครับ อู้ทันจิโร่ ได้เร็วดีแฮะ หรือการันตีวะ ไม่มั่นใจ คือผมยังไม่ได้ศึกษาเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าสุ่มตัวละครกากมาก็ ขออภัย แต่กูจะได้ไหม นี่ครับ มันมีปิดแอนิเมชันอยู่นะตรงนี้ โอเค งั้นขอสุ่มสักครู่แล้วกัน ถ้าเพชรหมดก็ไม่เป็นไร ถ้าได้ก็ดี โอ้ ได้แล้ว โอเค ไม่โดนการันตี โอ้เดี๋ยวดูแปลกปะ แต่ก็ แต่ก็สวยดีนะ เออ สวยดี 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 กูชอบแต่แปลกๆหรือมันหรือมันสวยจริงๆวะ ไม่รู้ โอเค ไหนๆก็ได้มาละ แน่นอนว่าเราต้องไปสุ่ม trade กันก่อน trade ก็เหมือนเดิมครับ หา trade รุ่งพอ แต่ถ้าออก trade แดงมันก็จะดีมากเลยอ่ะ อืม อย่าหมดเยอะนะไอ้เหี้ย อุ้ย เอ้ย มาถึงก็ทองเลย เอ้ย double ทองว่ะ เอ้า ไอ้เหี้ยออกง่ายวะ อยู่ไหนอะ อ๋อ ล่างสุด เหมือนเป็นสำหรับของแท้งป่ะเนี่ย เออ เหมือนเป็น buff สำหรับตัวแท้ง ก็ไม่รู้ดีเปล่า แต่ก็ อืม เก็บไว้ก่อน ใส่เข้าไปในทีมเลยครับพี่ มันใส่ได้ห้าตัวนะ ถ้าใส่ต้อง ถ้าใส่ได้หกตัวต้องเวลสิบขึ้นมั้ง ประมาณนั้น ประมาณนั้น ใช่แหละ โอเค มาอัพเนซึโกะสักหน่อย คือเราอัดมาสิบนาทีแล้วนะ เรายังไม่ได้ไปเล่นด่านสักด่านเลยเนี่ย มีแต่สุ่ม สุ่ม ใส่โค้ดแล้วก็สุ่ม วนไปอย่างเงี้ย โอเค ตันเรียบร้อย เพราะฉะนั้นไปเล่นด่านกันเลยดีกว่า ไหนวะ อ๋อ มันอยู่ข้างบน แม่งไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย โอ้ แหลกเลยทีเดียวเชียว ด่านแรกเป็นด่านอะไรอะ ด่านอะไรวะ ไม่ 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 ไม่คุ้นเลยอะ แต่ที่แน่ๆ ต้องเล่นแหละ เออ ด่านอะไรอะ เลเว อ๋อ Solo Leveling อ๋อ เดี๋ยวนะ อ้าว แสดงว่าอีกิตกูก็น่าจะกากปะ เพราะว่าด่านแรกมาเป็นด่าน Solo Leveling แล้วอะ แสดงว่าอีกิตน่าจะ น่าจะกาก จากสมมุติฐานของเกมหลายๆเกม ไอ้ด่านแรกมาปุ๊บ แล้วตัวละครจากด่านแรกอะแม่งจะกากเลย เออ เหมือนแบบ เอ่อ อะไรนะ เหมือนเกมแนว Tower Defense ที่แบบด่านแรกเป็นดราก้อนบอล ตัวละครจากดราก้อนบอลมันก็จะกากส่วนมาก อะไรประมาณเนี้ย แต่พอแบบไปด่านหลังๆอะ มี story ใหม่เข้ามาใช่ไหม ไอ้ตัวละครที่มา มาพร้อมกับ story ใหม่อะ มากับด่านนั้นอะ ไม่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนั้น ซึ่งโซโล่อยู่ด่านแรก ซึ่งกูเดาว่าอีกิตกาก แม่งเอ้ย ชิบหายแล้วว่ะ เดี๋ยวกูสุ่มมาเสียเพชรเยอะซะด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องทำ mythic ทุกตัวในทีมอยู่แล้ว เร็วยังไง เฮ้ย ไอ้กูชอบ กูชอบตอนมันเต้นว่ะ อีกิตเต้นแล้วมันแบบไอ้เหี้ยมันดู กูไม่เคยคิดว่ากูจะเห็นอีกิต อีกิตเต้นอ่ะ อืม เฮ้ย ได้ลูกอมด้วย โห ได้เยอะด้วยนะ หลายร้อยเลยอะ ถ้าฟาร์มด่านเดิมแล้วได้ซ้ำก็น่าจะดีนะ อืม หาง่าย หาง่าย แต่มันใช้สามแสนกว่าเลยนะ เลขท่านไอเนี่ย สามแสนห้ามั้งโคตรเยอะ เอาจริงผมชอบนะเกมแนวเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันแบบเออปล่อยชิลดีอะมันไม่เหมือนเกมแนว Tower Defense ที่แบบเราต้องไปนั่งกันนั่งวางตัวละคร เกมนี้แค่มาปุ๊บแล้วก็กดปล่อยตัวละครเลย แล้วก็มี auto skill ด้วยนะ แต่ผมไม่ได้กด คืออยากรู้ skill ของแต่ละตัวไง ว่าตัวละครไหนมันตีเป็นยังไง อ่าโนบาระตีเป็นตะปูขึ้นจากพื้นอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ทันจิโร่เป็นอ๋อปล่อยน้ำมาจากข้างบน เมื่อกี้ของอูซุยกับอีกิตผมเผลอไปกดสองตัวไงมันเลยดูไม่รู้เรื่องสักตัวเลย ต่อไปเนซึโก้อ่าปล่อยเป็นเลือด แหลกเดียวเชียวเอาไปก็อีกิตเป็นอ่าเป็นการปาดไปข้างหน้า โอเค โอเค แล้วก็สุดท้ายอูซุยเทนเงินนะในการเข้าไปตีเหมือนจะตีฟูด้วยนะ เออ เฮ้ย เท่ยังอ่ะบอส อ้าวไอ้เหี้ยตายซะแล้ว เนี่ย แม่งจบด่านเลยแม่งเต้นด้วยอ่ะไอ้เหี้ยชอบว่ะ เออกูถูกใจมากเลยตรงเนี้ย มันดูมันดูเฮฮาดีอ่ะที่ถ้าที่มีตัวละครมุซันแล้วเห็นมุซันเต้นจะเป็นยังไงวะ อ้าว มันมีของแจกของรายวันพวกนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้เลยเออ เห็นเข้ามาวันแรกมันไม่มีไง เพิ่งมาขึ้นวันเนี้ย เหมือนถ้าเล่นครบ อ๋อนี่รับไม่ได้เนาะ ได้เจ็ดวันจะได้เป็นชิโนบุ เออ ฟรี เหมือนเป็น mythic ด้วยนะ ใช่ไหม เห็นกรอบรุ้งๆ โอเค ทำอะไรกันต่อดี ก็ตัวละครแหละ เหมือนเราจะได้ของตกแต่งมาด้วยใช่ปะเนี่ย พวกชุดพวกเนี้ย ว่าแล้วกูว่าแล้วต้องมี item คือมันขายไม่ได้อยู่แล้วครับไอ้ตัวไอ้พวกเนี้ย เออ เกมในนี้มันต้องมี ใส่ไปใส่ไป ก็เป็นของจาก Solo Leveling เนาะ เออ กระเป๋าชุดหนังของซงจินวู แล้วก็หมวก มีอะไรอีกบ้าง อ่า มี quest level ด้วย ซึ่งก็ได้ของสุด มึงแจกซากุระทำไม ทำไมอะตัวมันตัวตัวมัน rare หรือตัวมันหายากหรือตัวมันเก่งหรืออะไรยังไง แจกตัวอื่นได้ไหมไม่ไม่ค่อยชอบเลยว่ะ อันนี้คือของของระดับม่วง โอเคโอเคโอเค แสดงว่ามันอ่าต่อไปของระดับทอง แสดงว่ามันมีของระดับต่างๆใช่ไหม เออเว้ย ดีนะ คือผมรู้สึกว่าถ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันทำให้แบบรู้สึกว่าการฟาร์มของจะดีขึ้น มันมี orb หลัก orb รองด้วย เออ ผมไปเล่นแล้วก็แบบสังเกตเห็น เช่นหมวกนี้อาจจะบวกเลือด หมวกนี้อาจจะบวก attack ประมาณเนี้ย เออ เฟี้ยว ไหนแล้วมันขึ้นจุดอะไรอยู่เนี่ย ขยันขึ้นจริงเลยเธออ๋อ อาหาร ก็คือเอามาอัพตัวละครใช่ปะอ๋อ ต้องกดให้มันกินก่อน กูจะกดฟรีเลยได้ไงล่ะ ปึ๊บ เวลเด้งขึ้นมาเป็นสิบเท่าไหร่ไม่รู้ สิบสี่มั้งเมื่อกี้เออมองไม่ทันเหมือนกัน พอมาตัดย้อนหลังก็เบลอๆอย่างนี้แหละ ตอนที่ผมอัดอยู่คือฝนมันตกครับ ก็เลยไม่ได้มาพากเนาะ แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน โอเค ตัวเรียงอะ ยังไม่รีโห อีกสี่สิบกว่านาทีถึงจะรี ให้ตายเถอะ แล้วตู้ตรงนี้ อ๋อ ต้องเลเวลสิบถึงจะปลด โอเค งั้น mission ของวันนี้ก็คือไปปั้นเลเวลถึงสิบ เพราะฉะนั้นไปเลยดีกว่า เล่นมา เพิ่งเล่นไปสามด่านเองเหรอ Solo Leveling มันมีทั้งหมดกี่ด่านอะ โห ไอ้เหี้ย คุณก็มีแบบหกเจ็ดด่าน กี่ด่านวะน่า โอ้โห สอง สี่ แปด สิบ สิบห้าด่านใช่ปะ โอ้โห เหี้ยหนึ่ง story สิบห้าด่าน อ้าว กูซีดน้ำลายเลยไอ้เหี้ย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวขอเคลียร์ story ถึงเวลสิบกันก่อน เราจะได้ไปปิดคลิปกัน เพราะว่าตอนนี้คลิปมันก็นานมากละ สิบหกนาทีละ อืม ตัดไปตอนที่เราเลเวลสิบกันเลยดีกว่าไป แต่ว่าจริงเกมนี้ดีมาก ถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็แนะนำว่าควรมาลองเล่นดูสักครั้งเผื่อคุณจะชอบแล้วก็ติดใจแบบผม เออ ตอนนี้เริ่ม เริ่มอินละ โอเคครับ ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการไปเล่น story จนถึงเลเวลสิบแล้ว คือเล่นเพลินไปหน่อยมันจะเกือบเกือบจะสิบเอ็ดแล้วอะ โอเค มารับของรางวัลกันก่อนดีกว่า รางวัลเลเวล ซึ่งก็คือได้ซากุระมาหนึ่งตัว เพื่ออะไรวะ กูถามจริงคือมันไม่มีในตู้หรอหรืออะไรยังไง ไม่รู้ฮะ มีแจกอีกเหรอ ไอ้ซากุระ ซากุระ ซากุระ ไม่ มึง มึงไม่ใช่แจกตัวอื่นบ้างเหรอเพื่อน แบบตัวละครอย่างนารูโตะแม่งมีเป็นร้อยเลยนะ ยังไม่แจกตัวอื่นบ้างจริงเหรอ อย่างชอบเลยวะ ทำไมอ่ะ คนทำมึงรักซากุระเหรอ อ่าอ่าช่างมัน ช่างมัน ตัวฟรีอย่าบ่นเลย โอ้ ได้ของทอง เหมือนว่าลง story เมื่อกี้ผมได้ของทองมาชิ้นหนึ่งมั้ง จากที่สังเกตนะ มันเป็นกระเป๋าทองครับ เออ ไหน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  ขอดูตู้ใหม่หน่อย อ๋อ คือจะเป็นตู้ที่มีสามตัวละคร mythic อยู่หน้าตู้ โอกาส มันมีโอกาสออกบอกปะวะ อ่า ตรงนี้ อ๋อ อ่า โอเค โอเค มีตัวละคร secret แล้วก็มีตัวละครพวกนี้โอกาสออก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่าจะเยอะกว่าตู้อันนั้นปะ ตู้เริ่มต้นอะใช่ไหม ตู้เริ่มต้นมัน อ้าว ทำไมตู้เริ่มต้นมึง ศูนย์จุดสาม วะ ก็แสดงว่าถ้ากูสุ่มตู้ ตู้นี้เนี่ย โอกาสออก mythic เยอะกว่า ถูกไหม ส่วนตู้นี้คือน้อยกว่า แต่มีโอกาสออก secret โอเค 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 get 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 ก็แสดงว่าตัวนี้น่าจะคุ้มกว่าอยู่ดี เพราะมีโอกาสออก เอ่อ secret ที่สำคัญคือสุ่มครั้งละหกร้อยเหมือนกันด้วย ส่วนแอนิเมชันก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอัด Roblox อยู่มันก็มาแทรกได้เนาะ อี เจ็ด เค เนี่ย เกลือ ลองดูครับ เพื่ออาจจะแบบซีคง secret แตกกลางกลางแบบกลางคลิปประมาณเนี้ย เออเออมีป้ามีป้า ให้กูหน่อยเถอะ แม่งเห็นแดงแวบๆเมื่อกี้กูนึกว่ากูดวงดีละ ไปกันต่อ แต่ผมจะไม่สุ่มจนหมดนะบอกก่อน เพราะว่าอูซุยเนี่ยมีแล้ว ผมอยากได้ตัวละครที่ยังไม่มีมากกว่า เอามาเข้าทีมเพิ่ม ถึงโกโจกับกิยูเนี่ย มันจะดูน่าสนใจก็เถอะ แต่มันอยู่ข้างตู้ไง เออ โอเค พอละพอละ สุ่มจนหมดเดี๋ยวกูแห้งพอดี มาดูของที่ได้ดีกว่า ของสวมใส่ เออ เดี๋ยวนะก่อนหน้านี้มันเป็นอย่างนี้ปะวะ ไม่มั่นใจแฮะ แต่น่าใช่แหละ นี่ครับ คือแต่ละอาวุธมันจะมีออฟที่แตกต่างกันด้วย ถ้าทุกคนสังเกตเนาะ ใส่ให้อีกิดไปก่อน ซึ่งก็น่าจะกากปะวะ ไม่ไม่แน่ใจ นี่ครับ คืออันนี้เนี่ยบวกกับอันนี้คือมันจะแตกต่างกัน สังเกตไหม อุ้ย อัน ไอ้อันเมื่อกี้บวกรุ้งเลย ใส่ไป โอ้ อันเมื่อกี้ออฟทอง ไหนอยู่ไหนแล้วอะออฟทองกูหายไปไหนแล้ว อ่า นี่ก็ออฟทอง ใส่อันนี้ด้วยกัน เท่านี้เนี่ยตัวละครของเราก็จะโหดขึ้นแบบแก้วเกโดเลยนะครับพี่ มันมีแบบตีบงตีบวกอุปกรณ์อุปกรณ์ไหม มีไหมมีไหม ไม่รู้ว่ามีไหมนะ แต่ในอนาคตคิดว่าน่าจะมี โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะมันก็เพราะมันก็ยี่สิบนาทีแล้วอะเออ นานเกินไปแล้วไอ้เหี้ย render นานแน่เลยคลิปนี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าทุกคนอยากเห็นอะไรแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ หรือมีตัวละครตัวไหนเก่ง ตัวไหนควรหาในแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ เช่นกันสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย